เล่นจนเพื่อนแบบรู้สึกผิดอะ
ไม่ต้องถ่ายเรา
มึงเดินผ่านเมื่อกี้มันไม่หยิบช้อนมาวะ
พวกมึงเดี๋ยวค่อยขึ้น
หล่ะนะจ๊ะโอ้โหปิ่นไม่ใช่สับเนาะหล่ะนะจ๊ะ
เจ๊ใหญ่อยู่ไหน เจ๊ใหญ่พูดอะไรกับในคลิปหน่อยดิ
ไปเรื่องนี้หนูไม่เกี่ยว
เรื่องนี้หนูไม่ใช่หัวเรื่อง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่เลย
เราพูดถึงเรื่อง iPad
เจ๊เจ๊ลอง
พูดถึงเรื่อง iPad
เจ๊ลองทั้งหลาย
ไม่เคยยืม iPad ใครเลยนะ
ไม่เห็นสิ
งานนี้น้ำตามันคอเลยด้วย
เออน่าสงสารสูดยาดมมือสั่นอ่ะ
เค้กน่ากินมาก
สักพักมันเดิน
Happy birthday ผู้ใหญ่บ้านดูดูดูเราสั่งผู้ใหญ่บ้านไป
มึงอะสอดอเสีย
กูแก่พยาให้ป่ะ
นี่มี
กลัวมัน
เขียนไวๆนะจะได้เขียนเร็ว
กลัวแผนไม่เนียน
มันจะมาของ
ตอนโรงเรียนเก่าเล่นกันจนร้องไห้
ยัง
ไม่คุยกับมันรุมด่า
ก็เหมือนกันที่ว่ามันทะเลาะกันร้องไห้แม่งเลย มันทำฉากเหมือน
ไหนดูข้างหน้าหน่อยดูข้างหน้า
สักพักไม่มานะ
ดูข้างหน้า
อะไรข้างหน้า
ข้างหน้า
รูปรูปรูป
ที่ไหนได้ happy birthday
มาหามาหา
ก๊อปปี้ตามไอ้เม่ทำไมเนี่ย มึงนี่ซี
เอาเขียนเขียนอวยพรวันเกิดเพื่อนหน่อย
เบนขอถ่ายรูปหน่อย
ไม่เอาไม่ถ่ายไอ้เม่ถ่ายกูแล้ว
วันหลังซื้อร้านนี้ดีกว่าเนาะ น่ากินว่ะ
แต่เพื่อนอันนี้เท่าไหร่อะพิม
สองร้อยยี่สิบ
มันมีโอริโอร้อยสองร้อยพอดีเนาะ
แต่อร่อยนะ
สองร้อยยี่สิบเหมือนกัน
ไอ้นัทเก็บ
อ๋อโอริโอสองร้อยยี่สิบใช่ไหม
ใครเขียนอะนัทชาเพื่อนเลย
น่าสงสารแล้วน่ะกูมองตั้งแต่ตรงนั้นมันยืนแบบหันหน้ามันเลย
เหมือนสมุด
เล่น
สมุดชื่อเลย
เออทำไมต้องทำกับมันอย่างนั้นวะ
มึงอะมึงอะตัวดีเบน
พูดว่าอะไรเอ้ยเบน
ไอเบนก็ใส่ตลอดเป็นระยะระยะ
ไปดูต้นทางดิพวกมึง
อีแบมมึงไปด้วย
เหรอ
ดูต้นทาง
อีแบมเนี่ย
ครับ
อย่าทำเป็นของใหญ่
เสียใจหนูตาย
นี่ก็ถ่าย
รอเวลารอเวลา
เอาแบงค์ให้แบงค์มาแบงค์ไม่เขียนเหรอบัดดี้มาเขียนไอ้นี่ยัง
มึงต้องดูตัวที่มันวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้นี่ก็มีนะ
โจ้มึงดูต้นทางดีๆนะ
ใครทวง
ไปทางนี้นะ
เอาของมึงมามึง
แล้วไอ้โจซื้อใหม่
วันเกิดกูกูจะทำดีกับทุกคนวันที่สี่อ่ะ
ใครเขาก็ไม่ได้อยากจะอะไรกับวันเกิดเบนซ์อยู่แล้วไง
เอาเหรอ
เออ มันไม่ได้สำคัญอะไร น่าจะเป็นแค่นัดคนเดียวที่ซื้อให้อะใช่ป่ะนัด
นัดจะซื้อให้เลยปีที่แล้วอ่ะ
ทำตัวอย่างนี้น่ะทำอะไรให้จังเลยอ่ะ
ขอขอขอฟอนต์อังสนานิวนะของแพ้แล้วก็จบแล้วผมหลอก
ธรรมดา
อังสนานิว
สิ้นปีเราถือว่า
เออหมด
ขอฟอนต์อัง
แล้วก็คราวนี้ก็พอเปิดเทอมมาของเราแล้วล่ะ
เขียน
เฟสแค่แค่ในกลุ่มไม่กลุ่มเรา
ที่สอนแม้ไส้มันมกราหมดแล้ว
แหมวนซะหัวดำมืดฉาย
มันก็ต้องมาจบที่โมยจะอยู่แค่นี้หรือ
ใครมามกรา
กรกฎา
ต้องไปดูก่อน
บอกไหม
ไม่ต่ำกว่าสามร้อยใช่ป่ะพี่
ยี่สิบสามมกรา
สองร้อย
เกิดใครวะ
สองร้อยขึ้นไปไม่ต่ำกว่าสามร้อย
เนี่ย
นัดนัด
ขอ
สามร้อยขึ้นไปหรือถ้าไม่ต่ำกว่าสาม
ไม่ไม่เอาผ้าไม่เอาแก้ว
เอาแต่ตุ๊กตาปะ
นัด
ขออย่างเดียวไม่เอาผ้า
นัด วันที่ห้ากรกฎาคมวันอะไรเหรอ
ไม่เอา
เอาโดเรมอนมา
เอา
ไม่ได้สำคัญอะไรใช่ปะ
เป็นวันธรรมดา
โอเคโอเคโอเค
เขาบอกว่าเราก็ได้
เฮ้ยกูว่ามันไม่มา
บังคับนะ ทุกคนต้องห่อโดเรมอนมา
ถ้าซื้อผ้าปูที่นอนโดเรมอนจะเอาไหม
เอา
ทำอะไรอะเขียนอะไร
นะ
เขียนว่าอะไร
โอเคป้าทุกคนต้องห่อโดเรมอนมาทุกคน
คืออยากได้ใช่ไหม
เขียนมันเนี่ย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มิกกี้เมาส์
เขียน ก่อน
บอกเลย
เจปิดท้ายก็ได้
ชอบ
อ้าว
ดีนะเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยมีบทอะไรมากมาย
เจง
นึกอ่ะหนึ่งหน้า เอ สี่ เขียนขอโทษ
เร็วๆอย่าลีลา
แกมันโม
โอ้โห
เอาแกะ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 ข้างใน
ไหนวะ
เค้กไอติมเค้กไอติมปลาไปถึงห้าร้อยกว่า
เบนซ์ของเบนซ์นี้
มันเหมือนเค้กไอติม
แล้วมึงจะเว้นทำไมแต่ละคน
เอาดินสอเออจะได้เหมือนเหมือนกัน
ไม่อร่อย
กระลินสอมอยู่ข้างในมีดินสออยู่ข้างใน
อร่อย
ซื้อที่อะไร
ซื้อของ
เวนเซ่น
ดินสอแกนหมด
เออเดลี่ควีนไม่ใช่เดลี่ควีนอร่อยอร่อยเหรอวะ
แค่นี้เค้กมันนี่ก็อร่อยเดลี่ควีนกับพวกร้อยเส้นอ่ะมันนานละลายนะเว้ย
แล้วเมื่อไหร่มันจะมาวะ
มันไปร้องไห้
เออกูอยากกินเค้กเนี่ย
อืมกูเลย
กูจองบราวนี่กูไม่กิน
แค่นั้นแหละที่อยากจะบอก
จะเขียนเหมือนกันเลย จะเขียนเหมือนกันเลย เขียนว่าอะไร
กูขอโทษ
ใครให้น้ำตามึงคอขนาดนี้
นิ่งมากเลยด้วย
ถึงแล้ว
เฮียนี่ก็แล้วหัวทับหัวใจเป็น
เออวันนี้ก็จะร้องไง
เฮ้ยกูกบหาแล้วเว้ยกูก็ปิ่นคอเต่าแล้วนะมึง
แล้วแต่มันไอ้เฮียนี่เดินกระแสะตลาดงงเลยเนี่ยเฮ้ยไปเลิกเลิกเออมึงไม่ได้ทำแบบนี้
กูว่ามันขึ้นห้องว่ะ
ไม่ไม่เขียนชื่อเหรอเฮ้ยบอกอนุแล้ว
มาแล้วมาแล้วใช่ไหมมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ยมาแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตามมายัง
คนกูจังหวะนี้ต้องยืนบังเชื่อกูปะ
อ่ะอยากจุดคนละคนอ่ะ
ให้ให้กูเล่นต่ออีก
มันจะละลายเลิกเล่นดีกว่า
ไม่ติด
ตีใหม่แล้วแล้วมันก็ดับทำไมพูดทำไมทำไม
ลงดิ
พูดเรื่องลอยไม่ได้เลยเรื่องอะไรนะหน้ามันเศร้ามากใครยังไม่ได้เขียน
ฉันไม่ได้เขียนฉันอ่ะฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาก่อนก็ได้
มายังวะมาแล้วมาแล้วเฮ้ยทุกคนอย่ามามุงแบบทำท่าคนปกติ
โอ้ย
สามคนเนี่ยกำลังมุงกันอยู่เนี่ย
เขียนว่าแบบหาไอที
ลงเหี้ย
เขาจะไม่เขียนชื่อ
หนึ่งเดี๋ยวเพิ่งยังยังเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวดึงหน้าไปก่อนดึงหน้าไปก่อน
ไปเรียนไม่เพื่อน
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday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  to you
แป๊บร้องไห้แป๊บ
มึงทำท่าเป่าก็ได้
แดดดีเด้อมันอึ่ง
ขอโทษเพื่อน
ขอโทษ
อย่าร้อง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 ดิอย่าร้องโอ้ยอย่าร้องอย่าร้อง
ดูเด็กยิ้มเราใหม่
เดี๋ยวจัดดิ
เฮ้ยเอาเทียนออกก่อนดิโห
เอาเทียนออกก่อนเอาเทียนออกก่อน
มือมืออย่าสั่นดิมืออย่าสั่นดิ
เขาแกล้งนะเว้ยเขาแกล้งนะเว้ยอย่าคิดมาก
เก็บไว้เทียนเก็บไว้
น่ารักมากเว้น
น่ากิน
อร่อยไหมอร่อยปะ
ตัดกบคน
อยากกินแล้วเนี่ย
ลอย
ไม่เปิดเทอม
ซอยเปล่าซอยเปล่า
เฮ้ยไปขอไปขอช้อน
น่ากิน
โอ้ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเขียนว่าอะไร
แค่ตัดเค้กยังโดนดุอ่ะ
Happy birthday ผู้ใหญ่บ้าน
เอาอะไร
ผู้ใหญ่
ป้าแบบงงมากเลยคนเขียนอะไรพวกมึง
คือร้านเค้กเหรอ
ผู้ใหญ่บ้าน
ซื้อก็ได้ลูก
โดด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 
โดดโดด
โดดโดด
เฮ้ย
ก็ให้ทำแล้วก็ทำหมด
ใครเป็นเพื่อนงานดูต่อ
เหมือนกบเลยวะ
โดดโดดโดด
เฮียอะไรทำมาหมดเลยค่ะ
แลบลิ้นเหมือนตัวเหี้ยเลย
รู้ว่าแกล้งหรือไม่แกล้งรู้ว่าแกล้งหรือไม่แกล้ง
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
แอ๊กแอ๊ก
โอ้ยแกล้งรู้รู้ส้นตีนอะไรน้ำตาคอเบ้าเลย
แอ๊กแอ๊กดอกแอ๊กดอก
ห้ามหายนะกู
เดินไปแก้ตัวใหญ่เลยไม่ใช่เหรอ
เดินเดินไปห้องน้ำแก้ตัวใหญ่เลย
บอกว่าอะไร
กูก็ไม่ได้ยินนะได้ยินเหมือนคนได้ยินกูนะเฮ้ยได้ยินเหมือนคนเรียกกูนะแต่กูไม่รู้ว่าใคร
เนี่ยกลัวกูโกรธ
ไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
ไม่รู้เลยกูไม่ได้โกรธนะเมื่อคืนเนี่ย
เอานิ้วเอานิ้ว
เฉยเฉย
เค้กแล้วป้ายข้างเลยจริง
ไม่มีใครแกล้งเลย
กูอยากกินเค้ก
ไม่เกี่ยวเลยถูกใส่ร้าย
อารมณ์อารมณ์ล้วนๆอ่ะ
ขอสิบบาทกูสักตอนหนึ่ง
เอาเอาเอาคนละอันคนละอัน
อุ้ยไอ้โจ้ร้านของเจ๊งแล้วมั้ง
ร้านร้านเจ๊งแล้วมั้งก็ไป
ซื้อต่อไหมซื้อเท่าไหร่ห้าบาท
ประหยัดนิดนึง
เฮ้ยกินก่อนเลยที่เหลือของกู
ไม่มันเป็นวันธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ยกินนี้ก่อนเลย เหลือของไว้ของเจ้าของเรา
กูว่าได้กินแค่ฐานอ่ะ
มานี่ดิ
ที่เหลือให้เจ้าของมันกิน
เอาเลยกินก่อนเลย
เอาฝามาป้อนกูป้อน
เอาฝา
กูไม่เอาช้อนกูเอามีด
เจ๊ตัด
มีทัพพีป่ะวะ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเอาไปอ่ะ
ขอเบานี่ขอเบานี่
อย่าให้เหลือนะ
เอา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 
ขอเบานี่อันนึงได้ไหม
เฮ้ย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 วันนี้วันเกิดใครแน่วะ
น้อย
ไปแล้ว
เบานี่กู
หมดแล้ว
หมดแล้วไป
เฮ้ยเจ้าของวันเกิดยังไม่ได้กินนั่นเลย
หยุดหยุด
ก็ซื้อมากินเอง
เจ๊เรียนสิ
หน้ามันหลุดไง
ถ้ามึงจะให้ฝั่งนี้ได้แต่ครีมนะ
อยาก
บอกว่าจะเอาฝั่ง
อยากกินเชอร์ฮารี่ เชอร์ฮารี่หมดแล้วอ่ะ เชอร์ฮารี่เหลือเม็ดสุดท้ายน่ะ
เฮ้ยกูขอฐานลองเค้กกูกินเองพลาสติกอะ
พอดีอ่ะเจ้าของแดกแต่เชอรี่อันเดียวพอ
เย้
กูนึกว่าเค้ก
ตักป้อนมาบุดมา
อร่อยปะวะ
รอรอสปายป้อนไม่รู้
เหรอ
พรุ่งเนี้ย
อร่อยปะเฮ้ยวันนี้เสียงมันวิ่งอะไรอะไรวันที่ห้าวันที่ห้าอะไรก็ไม่รู้แม่งวิ่ง
ใครว่าวันที่ห้า
มึงเกิดวันพ่อเหรอเนี่ย
ห้ากรกฎาคม
เกิดวันพ่อ
น่ารักมาก
โอ้ถ้ามึงจะขยันจีกันซะขนาดนี้
แม่งไม่มีครีมเลย
อิจอิจฉาคนที่ป้อนกันน่ะ
เฮ้ยป้อนนี้ป้อนนี้
มาขอเรียกร้องความสนใจอยู่
ปากปากเฮ้ยหัวหลวกกูยังไม่กินเลย
ปาดนักพอเรา
ป้อนแบบ
เนี่ยไอ้คนจ่ายตองเลย
เอากินเบานี่หมดบอกเลย
อ๋อ
ให้ไอ้เมฆกินด้วย
โอ้
ผัวที่หนึ่งผัวที่หนึ่ง
หัวคนที่หนึ่งมาไกลๆไม่ใหญ่หรอก
เอาเมฆเมฆ
แม่
อาบากอาบากอร่อยกัน
แม่
ใหญ่
เดี๋ยวหก
แบมแล้วทำไมเอามือลงอ่ะเขาให้เอาใส่ปาก
เฮ้ยอร่อย
แบมทำไมสกปรกแบบนี้อ่ะ
แบมอ๋อดูแบมดิ
ไม่เอาน้ำ
ดูดู
ไม่ยอมกิน
ไม่เอาไม่กล้า
โทษทีนะคะพวกมึงหน้าเปล่าแดกยังไงแล้วมึงก็ไม่แดก
โอ้ยกินครีมด้วยดิไม่เอานะพี่เดี๋ยวครีม
ทำไมหน้าครีมมันแข็งจังวะ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์สนุกสนาน
ออกก่อนเดี๋ยวกูโดนเฮ้ยไม่เห็นนันกูก่อนนะกูเริ่มพิมพ์แล้วนะ
แล้วกูเอาให้แบมอย่างเยอะ no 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 ไปล้างมือ no no no
กูไม่เล่นนะ
ไปล้างมือ ใครรับผิดชอบ
ไม่อยากเล่นนะหน้าแตก
ไม่เอาหน้าหนาวไม่มีกินผู้ใหญ่บ้านเมืองกระโปรงอะซักเลย
เสื้อด้วย
เจ๊กลับด้านเอาดิเอาตรงนี้ไปไว้ตรงตูด
มันต้องแน่อยู่แล้วล่ะไหนๆเดี๋ยวมันก็ต้องเปิด
ไอ้ขวดนี้น้ำเราปะเนี่ยเราว่าสีเนี่ย
ไม่ค่อยอยากกินครีมเท่าไหร่
ใช่
เขาว่าครีมมันอร่อยนะมันไม่แบบว่าไม่เผ็ดไม่อะไรไม่เลี่ยนอร่อยอร่อยดี
กินไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูว่ามันเลี่ยนกิน
ในครีมมานะ
ต้องแยมไม่ก็ช็อกโกแลตเท่านั้น
ในครีมมานะ
ได้แค่แยมกับ